ช่วยด้วยครับทุกคน ไอ ดีผมโดนแบนครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะเป็นยูทูบเบอร์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เกม Free Fire เขาก็สามารถแบนคุณได้นะครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทำการปลดแบนนะครับแล้วมาดูกันว่าเหตุผลที่ผมโดนแบนเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยครับ ฮะ อะไรอ่ะอุ้ยเด็กกระโปรงตั้งใจเล่นหน่อยดีขอโทษครับ โอ้ตั้งไอ้บอลไม่ทันโอ้โหย หัวร้อนแล้วนะ ดันหนอดันหนอหนุ่ม ล่วง ล่วง เฮ้ย เฮ้ย ล่วง พลังตื้อฮือ ตื้อฮือ ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง ตายแล้วสาม ตายแล้วสี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตายแล้วห้า มาดิ มา ตู้ฮู้ตู้ฮู้ เปิด Booyah Pass กันหน่อยนะครับอืมก็นะครับตัวนี้ Booyah Pass อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างเหรอมาดูก่อนมันมันมันเสื้อมันสวยดีนะมันน่าซื้อก็เลยมาดูหน่อย โอ้โห คนลุกสู้ของดีอยู่นะดูดิคนดูอุ้ยขอดูร่างแรกสิ ให้กูเสียตังค์ไปอัพขั้นแน่ๆคนดูทรงนี้ให้เสียตังค์อัพขั้นแน่นอนสายฟ้าเทพทรอก็ถือว่า ว่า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 โอเคละมั้งนะครับ <laughs> ซื้อไหนดีคนดูซื้อเก้าร้อยเพชรไหมถ้าซื้อเก้าร้อยเพชรก็จะได้ชุดมาเลยไหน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 ซื้อเก้าร้อยเพชร รวมสิ่งนั้นพรีเมียมเออเวลสี่ร้อยกับเก้าร้อย ถูแล้วเก้าร้อยมันลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคนดูโห อ่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามพัน น่ะเราต้องซื้อแล้วแหละอย่างนั้นน่ะมาเลยจ้า Booyah Pass ชั้น กดไป ไป โอ้โห ได้อะไรบ้างครับขอดูก่อนอันนี้น่าจะเป็นกล่องศพอันนี้ปืน skin รถเหรอไม่ต้องไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่เลยเนี่ย <laughs> อันนี้สัตว์เลี้ยงแต่ว่ายังขาดอีกนะ ยังขาดยังขาดเอาให้มันเต็มเลย หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเพชรเลยโต โอ้ให้ตุยสิเอาเงินไปอัพขั้นชุดดีกว่าอย่างนั้นก็แจ๋วเท่เอ้ยแต่ว่าตามันมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะต้องใช้ตาให้มันเป็นสีทองทองป่ะไม่ได้เอาสายฟ้านั่นแหละสายฟ้าถ้ามีสายฟ้าสีทองก็คงจะดีเหมือนมันปรับแต่งได้นะชุดอะตอนแรกมันให้มาแบบนี้ใช่ไหมแต่เราต้องเอาอันนี้ใช่ป่ะล่ะ ไปดิต้องปรับแต่งอะไรอย่างงี้อือหือ ร่างนี้ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เวลาฆ่าได้แล้วเป็นไงมีสายฟ้าขึ้นนี่ข้างหลังว่าแล้ว อันนี้คือ อะไรอะ อะไรอะ เอฟเฟกต์พิเศษขณะยิงเมื่อใส่จะมีแฟชั่นยิงเงี้ยตัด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 อย่างเงี้ยเหรออ่าโอเคปลดล็อกเลยแล้วกัน โอ้โหเกาหัวเลย <laughs> หนึ่งพันสามร้อยไป ปลดล็อกไปเลย สวยจ้าและอันนี้อีกขอต้องใช้หกสิบอ่ะเพราะว่าอันนั้นยี่สิบอันนี้อันนี้อ่ะโอเคไม่คืออะไรอันนี้คือเอฟเฟกต์ตอนยิงได้มันก็จะขึ้นมาที่หลังอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คืออะไรวะอันเนี้ยยังงงอยู่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยไอเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ยิงคืออะไรวะ อ่ะแต่ก็เอาอะ <laughs> ไม่รู้เลยแต่เอาเอาไว้ก่อนแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> โอ้ดูครับ ไอดีผมโดนแบนเพราะว่าผมเล่นกับโป ไอดีโดนแบนโดนแบนแรงสี่วีสี่ ไอดีโดนแบนโอ้แจ้งเตือนการแบนแจ้งเตือนเกี่ยวกับการแบนนะครับทุกคนก็ตอนนี้ ผมเนี่ย ก็โดนแบนนะครับอยากจะบอกทุกคนเลยว่าใครที่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงให้ไปดูคลิปนี้ครับ ผมเนี่ยโดนเจ้าโปรตัวนี้ทำให้ผมโดนแบนนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการปลดแบนว่าจะปลดยังไง นะครับเขาบอกว่าให้ไปทำคะแนนความดีซะก่อนไปเล่นโหมดอื่นกรุณาเลือกโหมดอื่นเดี๋ยวผมขอดูคะแนนความดีผมหน่อยสินี่นะครับนี่คือประวัติคะแนน สี่ วี สี่ ของผมคือ เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม คะแนนอ่ะโอเควิธีการปลดแบนเนี่ยคือผมเนี่ยต้องไปเล่นโหมดอื่นนะครับให้คะแนนความดีของผมเนี่ยมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าผมจะต้องเล่นโหมด สี่ วี สี่ แบบทั่วไปนะครับทุกคนแต่ว่าไม่รู้นะครับว่า สี่ วี สี่ ทั่วไปเนี่ยจะตึงหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าชุดนี้นั่นเองครับท่านผู้ชมโอ้ยเด็กกระโปงสวัสดีครับทำไมหน้าตาเหมือนข้าเลยวะอ้าว กลายเป็นว่าตัวละครในเกมผมหน้าเหมือนพี่เป๋าเลยเออ เอ้าเด็กกระโปงตัวกูหายไปไหนเนี่ยเออไม่รู้เหมือนกันพี่เป๋าแต่ว่าเนี่ยพี่เป๋านี่พี่เป๋าร่างเต็ม กลายเป็นพี่เป๋าร่างเต็มสวัสดีพวกเด็กกระโปรงทุกคนนะสวัสดีนี่ไงกูเองแหละ <laughs> มาพี่เป๋าร่างเต็ม บูยาพาร์ทนี่คือพี่เป๋านั่นเองเหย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  อุ้ยมีคนเดินขึ้นมาเลยเว้ย หนึ่ง ไว้ช่วยเพื่อนยิงล้ม ร่วง อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างแฮะพี่เป่าพันเลือดแป๊บ อุ้ย ก็ตึงเหมือนกันนี่ว่า อุ้ยหูตึงตึงตึง นี่ไง รับหัวคมคม ยาฮู ฟูพี่เป่าพี่บอยสวัสดีเด็กกระโปรงทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า เอ่อก็ทุกคนดูน่าจะคิดถึงพี่เป่านะเพราะว่าพี่เป่าเนี่ยคือตำนาน Free Fire เลยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เป่าอยู่กับผมตลอดนะครับแต่ว่าช่วงนี้พี่เป่าหายไปไหนมา หายไปไหนมาพี่เป่าโอ้ไม่ได้หายไปไหนหรอกช่วงนี้ลาพักร้อนแล้วเบื่อเด็กกระโปรงมันฮะพี่เป่าเบื่อผมไหมวะ เฉยเลยแม่งเอ้ยพี่เป่าเบื่อผม เออเป่าอย่าเบื่อเด็กกระโปรงคนนี้เลยครับ ทอมสันร้อยเมตรไปดิ หัวแตกปะน้องหัวแตกไหมหัวแตกไหม จะปลดแบนได้หรือเปล่ามาดูกันนะวันนี้ หนึ่งศพ สองศพ น่าอยู่ข้างในนี้ ปึ๊บ เมื่อกี้ผมเห็นวิ่งมาทางนี้นะ อุ้ยเสียงตรงเท้าขึ้นตรงเพื่อนเท้าขึ้นตรงเพื่อนกำลังไปครับรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สามหัว อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่หนอ เฮ้ยยิงเพื่อนใหญ่เลยยิงเพื่อนใหญ่เลยมันยิงเพื่อนเราใหญ่เลย แต่เพื่อนเราไหวเพื่อนเราไหวเอาเลยเพื่อนเอาเลย เฮ้ย ไอตัวนี้ตึงต้องพันยาก่อนเลย เออพลังคืนเตา ยังไงลงมาไหม วิ่งขาไม่ได้ด้วย นี่ไง สี่หัวไปหน่อๆสุดยอดไปเลยเดี๋ยวปลุกอ่าขอบคุณครับพี่เป๋าโอ้นานๆทีพี่เป๋าจะชมคิดว่าพี่เป๋าจะไม่ชมผมซะแล้ว เดี๋ยวผมแปลงร่างก่อนละกันเป็นหมาป่าคลิปที่แล้วเนี่ยสุ่มของทุกอย่างใน สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับทุกคนคือผมสุ่มทุกอย่างเลยในปีที่แล้วอ่ะหากใครยังไม่ได้ไปดูนะดูได้เลยนะว่าเออปีที่แล้วเนี่ยมีไอเทมอะไรบ้าง
นั่นมัน ท่าของ ซี พี ไนน์ เดินชมจันทร์
ปึ๊บปึ๊บนี่รวมถึงชุดหมาป่าแต่เมื่อคลิปที่แล้วไม่ได้ใช้ใช้ในคลิปนี้แล้วกัน ยุยยุยยุยเท้าขึ้นตรงนู้น โอ้สามนัดนะถึงจะตาย สามนัดนะถึงจะตาย เพื่อนจ๋ามาแล้วจ้าเพื่อนจ๋าหมอปลาพี่คอนเฮ้ย อยู่ไหนวะ ล่วง อีกตัวนึง น่าจะไม่ได้เล่นแล้วหรือเปล่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ แกไปไหน เจอสไน no scope หน่อยเป็นยังไง นี่ไงโดนเฉย นี่ไงโดนเฉย นี่สไน no scope อือหือ
สวัสดีครับพ่อ
เอ้าเต้าหู้ลูก เอ้า วันรวมญาติหรือไงวะเนี่ยเอ้าเต้าหู้เองมาอยู่นี่ได้ไงอะ
ก็นี่ไงผมโตแล้วพ่อผมก็เลยอยู่ล่างนี้ไง
เต้าหู้โตแล้วเอ้าแล้วพี่เป๋าไปไหนอะ
พี่เป๋าก็อยู่ในร่างผมนี่แหละผมแปลงร่างเป็นตัวเองไงเมื่อกี้ผมเป็นพี่เป๋า
เอ้าเฉยเลยงั้นแปลงร่างกลับไปเป็นพี่เป๋าก่อนฮึบโอ้ยเด็กกระโปรงกับใจมากเลยเมื่อกี้อยู่ในร่างไอ้เต้าหู้เลยมันตัวเหม็นจิ๊เป๋งเลยว่ะ ครับพี่เป๋าพี่ พี่เป๋าที่ชอบพูดคำหยาบ อ่าเองเจอร่างพี่เป๋าหน่อยเป็นไง โอ้โหวิ่งมาชุบเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันไม่กลัวกระสุนกระสุนเลยเหรอ นี่ไงสามหัวไปดิสามหัวมันไม่กลัวกระสุนเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะไม่กลัวกระสุนก็จะเข้าตัวเองเลยมันเยินมาแบบ เหมือนไม่มีคนอยู่โอ้ย
ไปตรงนั้น
เอ้ยต้องเจอสไน no scope พี่ไอ้หนุ่มสไน no scope ระยะประชิดนี่โอ้เป่าแปลงร่างโย่ โอ้ โอ้โห เล่นยาวผมบอกเลยงานนี้ไปรัวรัวฮะเล่นยาวๆไปมาวันนี้ผมจะมาแสวงหาคนตึงในโหมดธรรมดานะครับเขาบอกว่าอาจจะมีเทพเจ้าซ่อนอยู่ก็ได้อุ้ยนี่ไงคนนี้ก็น่าจะเก่งนะเนี่ยน่าจะมาวอร์มมือหรือเปล่าไปนะครับจังหวะนี้โยกขวามาตรงต้นไม้ ฟึบรูนี้เข้าได้นี่
Nope. Nope. Nope.
เรียบร้อยล่วงแปลงร่างไปก็ช่วยอะไรไม่ได้น้อง มีซองควงมีซองควง ฮะ อะไรอ่ะอุ้ยเด็กกระโปรงตั้งใจเล่นหน่อยดีโอเคครับพี่เป๋าพี่ ขอโทษครับ โอ้ตั้งไอ้วอลไม่ทันโอ้โห เอาหน่อยเพื่อนอีกคนนึงสู้สู้ สู้ๆเอ้ย หัวร้อนแล้วนะ
ยา สวัสดีครับพ่อฮ่าผมเอง
เจอพลังเต้าหู้พี่แน่นอน ดันหนอดันหนอหนุ่ม ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ขอบคุณนะ
ล่วง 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 ฮึบ เฮ้ย ล่วง ล่วงวู้พลังตื้อฮือ ตื้อฮือ มาน่าจะไหวน่าจะไหวน่าจะไหวได้แล้วหนึ่งสเกล ตายแล้วหนึ่ง สวย
ไปตรงนั้น
ตายแล้วสอง ตายแล้วสาม ตายแล้วสี่
ไม่ได้แดกกูหรอก
ตายแล้วห้า มาดิ มา ตู้ฮู้ ตู้ฮู้ อุ้ยเพื่อนล้ม โอ้โหจะรีบดันเข้าไปทำไม ร่วง ย่าตู้ฮู ตู้ฮู แต่ตะกี้ก็ตึงเปี้ยเลยนะ <laughs> อ่ะสองปืนนี้แหละพิชิตโลกผมบอกเลย เฮ้ยแต่ด่านนี้ใกล้นะ ด่านนี้ด่านใกล้เอาซองไปดีกว่าไหม
รักเลยอ่ะ รักเลยอ่ะ
อ่ะฮะรักเฉยเลย ด่านนี้ด่านใกล้เอาลูกซองมาดีกว่า เหมือนเขาแอบหลอยทางนี้นะเหมือนจะเขาไม่แอบหลอยทางนี้นะ เราก็อ้อมดักเขาอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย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 ขึ้นขึ้น โอ้ย อย่าทำผมอย่าทำผม โอ้ยไม่ไหวจริง เต็มที่แล้วครับคนดูไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เนี่ยคะแนนความดีของผมก็คือ เก้าสิบห้า นะแล้วก็ผมก็ยังต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมจะได้คะแนนความดีครบนะครับคืออันเนี้ยคือโดนแบนทั้งๆที่ไม่ใช่ความผิดของตัวเองเลยนะครับก็คือผมสุ่มเจอโปรแต่ว่าผมต้องโดนแบนไปด้วยซึ่งผมขอบอกเลยว่าแม่งไม่ได้เลยอ่ะ เอาง่ายๆนะครับเรื่องต้นเหตุอ่ะมันมีอยู่ว่าคือผมสุ่มเจอโปรแล้วโปรเนี่ยยิงคนเดียวเลยโดยที่ผมไม่มีโอกาสได้ยิงเลยคือเกมก็เลยมองว่าผมอะทำตัวไม่ดีไม่ช่วยเพื่อนเล่นก็เลยแบนผมเว้ยซึ่งแล้วผมผิดอะไรอะนะครับถ้าผู้เล่นเจอแบบนี้นะครับทุกคนมันมัน โอเคโอเคไม่เป็นไรหรอกทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ เอ็ม เจ โดนแบนขออภัยด้วยครับนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเสียใจว่ะ